ท่านผู้ฟังโปรดจำไว้ ขอเตือนใจ ให้คุ้นหู ดังตัวอย่าง ลองฟังดู ทั้งที่รู้การกระทำ ตัวอย่างไม่ดี ผีทั้งหก อย่ามัวหมก
พร้อมกับเด็กพุทธธรรม วันนี้มาน้อยเนาะ เพราะว่าหลวงตาไม่ได้มาไม่ได้อยู่หลายวันหลายอาทิตย์ใช่ไหม อาทิตย์ก่อนมากันไหม ไม่มาใช่ไหมก็น้องก้องมาไหม พี่เก้าโอ๊ตพี่เก้าโอ๊ตมาไหม อาจิตไม่อยู่ก็เลยครูอะไรเด็กๆก็หายไป หลวงตาไม่อยู่วันนี้มีไม่มีไม่มีเด็กผู้หญิงเลย ผู้หญิงก็ไม่มากันเนาะไปไหนหมดนะ ฮะ ครูไปเยี่ยมบ้านกันดีเลยนะครูตามถึงบ้านถึงที่ดีแล้ว อ้าวทีนี้ <coughs> วันนี้เตรียมมาจะพูดกับเด็กๆนะ วันนี้เตรียมมาจะพูดกับเด็กๆพี่เขาโอ๊ตไปไหนพี่เขาโอ๊ตน้องก้องน้องเก่งน้องเก่งอยู่ดีละ วันนี้หลวงตาจะพูดอ้าวมาเชิญเข้ามาเอามาเด็กใหม่มาหลวงตาไม่รู้จักมาเข้ามานี่ลูกมาเข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามา พี่เก่งพี่เก่ง พี่เข้าออสพามาลูก พาน้องมาน้องมาไม่เป็นไรนั่งหน้านี้นั่งนี่แหละ เมื่อกี้สงสัยโทรศัพท์เข้ามา โอ้วันนี้มีโทรศัพท์มากันนะปกติไม่มีนะวันนี้มีไม่เป็นไร หลวงตาวันนี้จะเตรียมจะมาพูดกับเด็กๆนะ เด็กๆเลย ผู้ใหญ่เขาฟังได้นะ จะพูดเรื่องอะไรเด็กๆเคยเห็นผีไหม เด็กๆเคยเห็นผีไหม เคยเห็นไหม คนใหม่มาหลวงตาไม่รู้จักชื่ออะไรลูก ชื่ออะไรนะ ฮะ เปรม เปร เฟรมเฟรมเฟรมฮะ เฟรม ไม่เป็นไร ที่นี่เด็กจะเป็นมีชื่อฝรั่งกันเยอะเลย ฟีฟ่า เปย่า ยาย่า ไม่มีมาม่า <laughs> มาม่ามีไหม <laughs> อ้าวดีละดีละเอา วันนี้จะพูดถึงเรื่องผี เฟรมเคยเห็นผีเคยเห็นผีไหมเคยเห็นผีไหมลูก ฮะรู้จักผีไหม รู้จักอ้าวผีเป็นตัวยังไง ผีเป็นยังไง ผีคืออะไรนะน้องก้องอะไรนะ ฮะ ผีคืออะไรรู้จักไหม ผีคืออะไร อ้าวผู้ใหญ่ผีคืออะไรจำได้ไหมบอกเด็กๆหน่อย ผีคือกิเลสจำไว้นะ ผีคือกิเลส แล้วรู้จักกิเลสไหมล่ะกิเลสคืออะไร เอาสรุปแล้วผีคือกิเลสกิเลสคือความดีหรือไม่ดี กิเลสคือความไม่ดีกิเลสคือความชั่วความเลวความ ไม่ดี ผีคือความชั่วความเลวความไม่ดีแล้วผีอยู่ที่ไหน ผีอยู่ในตัวเราทุกๆคนนั่นแหละ ผีในประชาเรียกผีอะไร พี่เก่ง ผีในประชาเรียกผีอะไร เฟรม ผีในประชาเรียกผีอะไร พี่ข้าวออส ผีในประชาเรียกผีอะไร ผีหลอก ผีในประชาเรียกผีหลอกรู้จักไหมน้องก้อง ผีหลอก ผีหลอก ใช่ไหม <coughs> ผีหลอกหลอกเขาว่าหลอกนี่มันจริงหรือมันไม่จริง หลอกนี่มันจริงของจริงหรือของปลอม เพราะงั้นคำว่าผีหลอกแปลว่าผีไม่จริง เพราะงั้นก็ว่าผีหลอก วิ่งจะวิ่งไหม ถ้าว่าเขาบอกผีหลอกจะวิ่งไหม ไม่วิ่งเพราะมันเป็นผีหลอก ผีหลอกคือผีไม่จริง เพราะงั้นผีหลอกผีจริงๆอยู่ที่ไหน ผีจริงๆคือความชั่วความเลวความไม่ดีอยู่ที่ไหน อยู่ในตัวเราในใจเราถูกต้องเฟรมบอกว่าอยู่ในใจเรานี่แหละใจของเราเมื่อใจของเราชั่วเมื่อไร เราถูกผีสิง เราถูกผีอำชั่วยังไง อ้าวผีมีสี่ตัว ที่น้อง เก่งจำได้ไหมผีมีสี่ตัว อาทิตย์ก่อนหลวงตาจะเอาให้พวกเราเป็นผีที่เป็นภาพแต่พวกเราไม่มา วันนี้ก็เตรียมผีสี่ตัว ผู้ใหญ่ช่วยบอกเด็กๆหน่อยผีสี่ตัวใครรู้จักบ้างอ้าวครูรักเย็นผีสี่ตัวมีผีอะไรบ้าง ครูรักเย็น <laughs> นี่เรามีครูหลายคนนะเอาผีตัวที่หนึ่งคือผีอะไรน้องเอ ผีตัวที่หนึ่งนรกนรก นะเอาฟังให้ดีนะน้องเฟรม นรก ผีตัวหนึ่งคือผีนรก นรกแล้วมันร้อนหรือมันเย็น ผีนรกคือความร้อน ความร้อน มันเกิดตอนไหนผีนรกเกิดตอนไหน นะเกิดตอนไหนเกิดตอนที่เราโกรธเราเกลียดเราไม่ชอบโมโห เคยโมโหไหม เคยโกรธไหม โกรธมันร้อนหรือเย็น อยากจะฆ่าใช่ไหมอยากจะตบอยากจะทำร้ายใช่ไหม น้องตา <laughs> อยากจะทำร้ายเนี่ยนะนั่นแหละผีเกิดขึ้นแล้ว ผีเกิดขึ้นแล้วคือความโกรธ เอาใครเคยโกรธบ้างยกมือขึ้นใครเคยโกรธ โอ้หมดเลยนะใครไม่เคยโกรธบ้างน้องก้องไม่ยกมือแสดงว่าไม่เคยโกรธเลยใช่ไหมเคยไหม น้องก้องเคยโกรธไหมลูก โกรธอยู่เนาะแต่ ฮะ ขอให้เคยอะไรนะ เคยแต่ร้อง <laughs> ไห้เพราะความโกรธน่ะเนาะ ใครแกล้งใครแกล้ง พี่ก้องหรือพี่ พี่ก้องหรือว่าพี่ข้าวโอ๊ตพี่เก่ง พี่เก่งหรือพี่ข้าวโอ๊ต เนี่ยพี่ข้าวโอ๊ตกับพี่เก่ง <laughs> ทั้งสองคนเลยเนี่ยแสดงว่า ผีเลยผีมาสิงใครก่อน ผีสิงใครก่อน พี่นะ <laughs> เนี่ยผีสิงพี่ก่อนใช่ไหม แล้วก็มาแกล้งน้องใช่ไหม นะแกล้งน้องน้องเลยก็ร้องไห้เลยใช่ไหมนี่แหละเพราะงั้นเราผีนั่นแหละผีตัวที่หนึ่งคือผีแต่ละคนละคนนะผู้ใหญ่ใครไม่มีผีบ้าง นะใครไม่เคยโกรธบ้างอ้าวเคยโกรธกันหมดเนาะ เพราะงั้นโกรธเกลียดเครียดไม่ชอบใจนั่นคือเราถูกผีสิงแล้ว หลวงตาเคยไหม หลวงตาเคยไหม มาเที่ยวนี้ไม่เห็นนะไม่เห็นพี่ยาโนเนาะ พี่ยาโนตอนนั้นเราไป <laughs> ไปด้วยกันเอ๊ะใครไปกับหลวงตาไปบ้าน บ้านร้านจนดีอะนะเขาโอ๊ตหรือว่าเก่ง เขาโอ๊ตเนาะเขาโอ๊ตไป นะ หลวงตากับ พี่ยาโนนะ มาใหม่ๆมาใหม่ๆนี้ หลวงตาไม่รู้ผีเกิดขึ้นกับที่หลวงตานะหลวงตาทำอะไร เรียกตั้งแต่เช้าเนาะ ยาโนตื่น มอบงานให้นะมอบงานให้ว่าเอาไปทำอันนี้นะครับครับครับ ให้มากลับมาเดี๋ยวมาหลวงตาจะมาตรวจงานนะ อ้าว มากลับมาแล้วหลวงตาบิณฑบาตกลับไป ยังนอนไปไง นอนอุตุไม่ตื่นอีก เป็นไง เรียกครั้งที่หนึ่ง ลุกไหม ไม่ลุกเรียกครั้งที่สอง ยังไม่ลุกอีกทำไง เป็นไงหลวงตาเป็นไง <laughs> หลวงตามันขึ้นโมโหทำไมนะทำไมยาโนทำไมไม่ตื่นล่ะ อบายมุขเต็มตัวเลยนี่นะอบายมุขเรียกอะไรบ้าง ขี้เกียจขี้คลาด <laughs> อ้างนะ โอ้ เที่ยวดู ตอนนี้หลวงตารู้ตัวไหม ไม่รู้ตัวเลยไม่รู้ตัวว่าตัวเองถูกผี คือความโกรธความไม่ชอบใจโมโหนะก็พูดแรงๆเป็นยังไง ยาโนก็ตื่นขึ้นมาเป็นยังไง โกรธ ลุกขึ้นมา ตาค้างเป็นยังไง เดินกระทืบ ไปไหนไปไหนอ้าว เราเห็นอาการของใครก่อน ของยาโนเราไม่เห็นอาการของตัวเองเลยล่ะตอนนี้ตัวเองนี่ ดุ อ้างอบายมุขด้วยนะ พูดธรรมะด้วยนะ แล้วมีธรรมะตอนนั้นมีธรรมะหลวงตามีธรรมะไหมอ่ะ ไม่มีเลยแต่รู้ธรรมะนะพูดธรรมะให้ฟังนะแต่ตัวเองเนี่ย มีกิเลสโมโหไม่ชอบนะยังไม่เห็นตัวเองเลยไม่เห็นความโกรธของตัวเองเลยเห็นตอนไหน เห็นตอนยาโน <laughs> ตอนยาโนโอ้เราเห็นนะเฮ้ยแสดงอาการเนาะตายแล้วเอาแล้วมันเกิดจากอะไรเหตุของมันมาจากไหนล่ะ โอ้เหตุมาจากหลวงตาเองนี่ <laughs> โอ้ เราเห็นเลยแล้วโอ้ตายแล้ว เราทำให้ยาโน มันโมโหเนี่ยเราไม่เห็นโอ้เราเห็นเลย แต่ตอนแรกมันเห็นนะเห็นแต่มันไม่รู้มันว่าโกรธเรารู้แต่ว่า ไปใส่ก่อนพอใส่แล้วยาโนมันเกิดขึ้นแล้ว จากนั้นมา <laughs> ก็เลยรู้ตัวเองอะวันหลังก็ต้อง ตื่นเช้ามาก็ปลุกอยู่นะยาโน มอบงานให้อีกนะเดี๋ยวกลับมาได้หลวงตาไปตรวจงานนะ อ้าวมาอีกเป็นไง ตื่นยังไม่ตื่น ยังไม่ตื่นทำไงขึ้นหรือเปล่า ขึ้นเหมือนกันนะขึ้นอยู่นะเอ๊ะทำไมยาโนก็เนี่ยขึ้น แต่มันโมโห <laughs> อยากจะดูเหมือนกันนะแล้วทำไงต่อ เปลี่ยนละเปลี่ยนอะไรกันตอนนี้เรากำลังขึ้นนะกำลังโมโหแล้วกำลังไม่ชอบนะเพราะงั้นทำไงดี ยาโน ลา ลาตื่นนะลา มันก็งี้ <laughs> ตื่นขึ้นมาอ้าวไปทำงานตอนนี้มันยังขึ้นอยู่นะแต่มันยังนี่อยู่นะแต่เราดับอาการเปลี่ยนลีลา ไปโรงงานนะเดี๋ยวหลวงตามอบให้ เดี๋ยวหลวงตาจะไปช่วย โอ้เนี่ยเห็นอาการของผี นะเราส่วนใหญ่เราจะไม่เห็นผีในตัว แต่จะไปเห็นผีของคนอื่นใช่ไหมก็เห็นไหม เวลาโมโหเคยรู้ไหมรู้ตัวไหม ไม่รู้นะเพราะงั้น ปฏิบัติธรรมก็จะต้องอ่านใจก่อนนะอ่านใจปฏิบัติ หนังสือเราที่หลวงตาเขียนละเช้านี้ไปอ่านโอ้มันก็ดีนี่วะอ่านกันหรือยัง นะอ่านหนังสือหรือยังน้องก้อง เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราสวดมนต์นะจะมีหนังสือสวดมนต์ให้พวกให้เด็กๆได้ดูด้วยนะพวกนี้มากันอีกนะ อ้าวทีนี้ผี อ้าวแฟน เดี๋ยวไปไหนลูกเดี๋ยวเอาแฟน เขากล้องแกล้งพี่เดี๋ยวไม่ใช่เขากล้องน้อง กล้องน้องกล้องแกล้งพี่อ้าวฟังให้ดีนะผีคืออะไรนะผีคือกิเลสผีตัวที่หนึ่งคือผี นรกคือความ โกรธความเกลียดความเร่าร้อนเกิดขึ้น นะเกิดขึ้นที่ไหน เกิดขึ้นที่ใจเราเพราะงั้นเราจะต้องมาอ่านผีฆ่าผีตัวนี้ เคยบอกแล้วนะ ที่เขาออด ผีตัวที่หนึ่งเนี่ย เราจะปราบผีตัวหนึ่งด้วยอะไรนะ เคยบอกแล้วนะ ผีตัวที่หนึ่งเนี่ยจะปราบผีตัวที่หนึ่งอ่ะคือผีนรก เราเอาอะไรมาปราบ ต้องมีเมตตานะผู้ใหญ่ก็เหมือนกันต้องมีเมตตาต่อเด็กๆนะเห็นเด็กมันดื้อแล้วเป็นไง <laughs> โมโหเขาใส่นั้นระวังให้ดีเพราะงั้นเราต้องเห็นความ กิเลสในตัวเราก่อนเด็กมันดื้อนะอยากจะตีอยาก จะตบอยากจะต่อยเราต้องให้อ่านกิเลสในใจแล้วรู้ว่ากิเลสโอ้ตอนนี้ผีสิงแล้วนะ แล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนลีลาเปลี่ยนพฤติกรรมนะนี่แหละนี่เราผีตัวที่หนึ่งเอาผีตัวที่หนึ่งปราบด้วยอะไรนะ เมตตาคือความรักความเอ็นดูความปรารถนาดีนะแล้วก็ช่วยเหลือเกื้อกูลเขาค่อยๆหาวิธีการลีลาอย่างที่บอกในเราอย่างหลวงตาช่วยยัดมาได้ตลอดนะก็ยังปราบ ว่าหลวงตาก็พยายาม ยาโน ตื่นลุกละมันก็ ต้องขึ้นไปทุกครั้งเลยต้องขึ้นไปถึงที่นะ ขึ้นไปถึงที่ลุกแล้วก็ค่อยเรียกนะเดี๋ยวไปทำตรงนั้นนะ ค่อยๆลุกดีขึ้นนะก็ไป <laughs> ก็ต้อง ไปชี้แจงว่าตรงนั้นตรงนั้นทำตรงนั้นเราก็ต้องทำด้วยอย่างนั้นวันนี้ไปขนฟาง มาทำ <laughs> เราก็ต้องทำก่อนอะไรพวกนี้แหละนะเพราะนั้นเหมือนกันเราโมโหเด็กๆนะเราโมโหเด็กๆเราเด็กๆต้องอ่านใจของเรา นะส่วนใหญ่เราไม่อ่านเราไม่ทันเราไม่รู้เนาะ โกรธก็โกรธไปออกเลยทั้งหน้าลีลาท่าทางหน้าตาน้ำเสียงมันออกไปหมดเลยเพราะงั้นเราต้องอ่านผีตัวนี้ให้ได้นะโกรธเกลียดเครียด น้องก้องอยู่ดีๆลูกนะนั่งนิ่งๆอย่าเป็นผี <laughs> ดิ้นคือผีนะลูกนะ อ้าวผีตัวที่หนึ่งผ่านไปแล้วอ้าวผีตัวที่สองคืออะไรผู้ใหญ่จำได้ไหม ถามครูเล็กเย็นเอาครูนี่แหละ <laughs> ผีตัวที่สองคือผีอะไรผีตัวที่หนึ่งคือผีนรกผีตัวที่สองคือผีเปรตนะอ้าวน้องก้อง เปรตเป็นลักษณะเป็นยังไงเอาพี่เข้าออส ลักษณะเป็นยังไง ฮะ มือ ปากเล็กๆมือเท่าใบตาลนะพุง พุงใหญ่ๆ ตัวใหญ่ๆพุง <laughs> ใครพุงใหญ่ <laughs> ไม่เป็นไรอันนี้ไม่ใช่นะลักษณะอาจารย์นี่คือลักษณะของพุงใหญ่ๆมือยาวๆคือลักษณะความโลภความเห็นแก่ตัวเปรตคือผู้ที่หิวโหยนะฟังให้ดีนะผู้ใหญ่นะเปรตคือหิวโหยอดอยาก โลภมากอยากได้ไม่รู้จักอิ่มไม่รู้จักพอก็คือพุงมันใหญ่ กินเท่าไหร่ไม่รู้จักพอมือมันยาวๆสาวได้สาวเอานี่คือผีตัวที่สองผีขี้โลภมีไหมมีไหม ขี้โลภมีไหม ขี้โลภคืออยากได้อยากมีอยากดีอยากเด่นอยากความอันเรียกว่าตัณหาคือกิเลสตัณหานั่นแหละตัณหาคือความโลภความอยากได้ความเห็นแก่ตัวนะตัวที่หนึ่งว่าผีเปรตเนาะตัวที่ ตัว น้องเฟรมจำไว้นะตัวที่หนึ่งคือนรกนะ เราร้อนใจโกรธเกลียดผีที่สองคือ เห็นแก่ตัว อยากได้ เนี่ยก็เกิดความขโมยขี้ลักขี้ขโมยนะเกิดนั่นแหละผิดศีลข้อไหนลักขโมยผิดศีลข้อไหน ผิดศีลข้อไหนลักขโมย โลภอยากได้คือผิดศีลข้อสองเพราะงั้นศีลข้อ ผีตัวที่สองคือความโลภแก้ด้วยอะไร แก้ด้วยการเอาศีลข้อที่สองมาปฏิบัติ หรือว่าเป็นผู้จาคะเสียสละให้ทานแบ่งปัน แบ่งปันการให้ เป็นไงมาที่นี่มีอะไรเนี่ยก็แบ่งปันกันเนี่ย อ้าวทีนี้เพื่อเอาสุดท้ายแล้วเอาปี เหลือสองตัวผีตัวที่สามคือผีอะไร ฟังให้นะแฟนจำไว้นะน้องก้องจำไว้นะไอ้ โอ๊ตเข้าโอ๊ตนะ มันเก่งนะจำไว้เอ๊ะวันนี้ไม่มีผู้หญิงมีใครมาบ้างวันนี้เมื่อกี้เห็นมาในร้านอยู่นะ ฮะ ไม่มาใช่ไหม เลยไม่ได้พูดกับผู้หญิงเลยนะเอาน้องเอนี่ละเอาเป็นผู้หญิง ผีตัวที่สามคืออะไรน้องเอ อสุรกายเอาฟังให้ดีเอา กล้องอสุรกายอสุคืออะไรอสุรกาย สุระคือ สุราคือความกล้า อสุระแปลว่า ไม่กล้ากลัว นะ อสุระคือความกลัวความไม่กล้านะเป็นยังไงกลัวยังไง กลัวเขาว่า กลัวเขาว่าเชยกลัวเขาว่าไม่ทันสมัย กลัวขาดอาหาร ปฏิบัติธรรมกินสองกินมื้อเดียวเดี๋ยวขาดอาหาร ปฏิบัติธรรมมากินอะไรนะมากินมังสวิรัติ เดี๋ยวไม่มีโปรตีนเดี๋ยวก็กลัวกลัวอย่างนี้ก็เรียกว่าผีอสุรกายหรืออสูรนะเพราะงั้นเราจะต้อง ฆ่าผีอสูรคือจะต้องมาศึกษามาเรียนรู้เนาะ ต้องมีสติสัมปชัญญะเนาะอ้าวสุดท้ายผีสุดท้ายคือผีอะไรอ้าวน้องก้องอ้าวฟังทางนี้น้องก้องก้องหันหน้ามาหาหลวงตาก้องมาหาหลวงตานะผีตัวที่สุดท้ายคือผีอะไร พี่ข้าวออสผีตัวสุดท้ายคือผีอะไรผีตัวที่หนึ่งนรกผีที่สองคือเปรตผีที่สามคืออสุรกายผีสุดท้ายคือผี เดรัจฉานคือสัตว์ที่มันโง่เง่ามันไม่รู้จักอะไรต่างๆนะเพราะงั้นเมื่อไหร่เราเป็นคนโง่คนเขลาคนไม่รู้จักบาปไม่รู้จักบุญนั่นแหละคือนรกนะคือ เดรัจฉาน เดรัจฉานทำอะไรก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวเดรัจฉานวิ่งตามกระแสวิ่งไปตามสังคมว่าเดรัจฉานจำไว้นะเดรัจฉานก็คือคนเราตัวเรานี่แหละ มีกิเลสมีโมหะมีความหลงงมงายเพราะงั้นสรุปแล้วศีลผีตัวสุดท้ายใช้ศีลข้อไหนดี ศีลมีกี่ข้อศีลมีกี่ข้อ ห้าข้อข้อที่หนึ่งห้าม ฆ่าสัตว์ข้อที่สองห้าม ลักทรัพย์ข้อที่สาม ห้ามประพฤติผิด ในกามข้อที่สี่คือ ห้ามพูดปดโกหกหลอกลวงอ้าวถึงคนสุดท้ายคือ สุดท้ายคือผีอะไร เครื่องดองของเมาหรือว่าสิ่งเสพติดมึนเมาทั้งหลาย สิ่งเสพติดมึนเมาเช่นเกมติดไหมฮะเกมติดไหมติดเกมไหม นั่นแหละติดเกมเสพเกม <laughs> ติดโทรศัพท์นะติดโทรศัพท์เอ๊ะแต่ก่อนไม่เห็นเอามาเลยนะแต่วันนี้ทำไมเอามา <laughs> นัดเพื่อนไว้ใช่ไหมโทรหาเพื่อนใช่ไหมเมื่อกี้ใช่ไหมโทรหาเฟรมดีเลยดีเลย ดีละเพราะฉะนั้นก็เอาละผีทั้งหมดนี่แหละคือความชั่วความเลวสรุปแล้วผีคืออะไรนะผีคืออะไรนะผีคือกิเลสได้แก่ความชั่วความเลวความไม่ดีผีอยู่ที่ไหน ผีอยู่ในตัวเราทุกๆคนนั่นแหละเพราะงั้นเราก็ต้องมาปราบผีฆ่าผีด้วยการรักษาศีลเอาศีลมาประพฤติปฏิบัติแล้วก็เป็นการฆ่าผีเพราะฉะนั้นก็แต่ละคนแต่ละคนก็มี มีผีกันทั้งนั้นแหละแต่ว่าเราก็มาปราบมาฆ่ามันอย่าให้มันเกิดขึ้นพระโสดาบัน เป็นคนที่รู้ รู้แล้ว ปราบรู้แล้วก็จัดการรู้แล้วกำจัดสิ่งที่มันเกิดขึ้นความไม่ดีทั้งหลายมันเกิดขึ้นในใจของเรากับตัวเราอ้าวน้องแบมไม่มาเหรอเนี้ย ไม่มาพี่บุ๋มก็ไม่มาอ้าวทำไมไม่ <laughs> วันหน้าวันพรุ่งนี้พามานะพรุ่งนี้วันอาทิตย์นะ ครูจีก็เหมือนกันเดี๋ยวนัดเด็กๆมานะพรุ่งนี้ วัน เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้วันนี้เรามีนัดทำอะไรวันนี้ ผู้ใหญ่จำไว้นะวันนี้หลังจากกินข้าวแล้วบ่ายๆก็ได้ เราไปช่วยกันทำอะไร ทำอะไร ทำอะไร ปลูกถั่วมะแฮะนะปลูกถั่วมะแฮะเตรียมหรือยัง เตรียมที่เรียบร้อยแล้ว เตรียมหลักเรียบร้อยแล้วแต่คนที่จะเตรียมเม็ดพันธุ์เตรียมหรือยัง เรียบร้อยนะดีแล้วอ้าวแล้ววันพรุ่งนี้ทำอะไรต่อ พรุ่งนี้ทำอะไร พรุ่งนี้เพาะพันธุ์ข้าว ข้าวเราจะเอาใส่แผงเพราะฉะนั้นอ้าวสำหรับวันนี้เด็กๆเนาะเดี๋ยวก็ให้ครู ครูจิครูรักเย็นพาไปทำกิจกรรมอะไรก่อนก็ได้นะไม่เป็นไรเด็ก ผู้ใหญ่ไม่เป็นไรหรอกพาเด็กๆทำกิจกรรมก่อนก็ได้ แต่ว่าผู้ใหญ่เราไปนู่นแหละเด็กๆไม่มีปัญหาหรอกเด็กๆก็ทำกิจกรรมของเด็กๆไปให้สนุกสนานไป